ในกระบวนการคิดค่าระวางครับ นอกจากเอากระบวนการคิดเงินตามอัตราเรทเมื่อกี้ที่ผมบอกแล้วเนี่ยเขาบอกเขาจะมีการคิดค่าระวางตามประเภทของสินค้าด้วย อันแรกเราแบ่งบอกว่าอัตราค่าระวางสำหรับสินค้าพิเศษบางประเภทนะครับ เช่น สัตว์มีชีวิต สินค้าอันตรายนะครับ สินค้าที่เป็นของสดแบบนี้ค่าระวางก็จะแตกต่างกันออกไป อันที่สองครับ อัตราค่าระวางสินค้าที่มีการกำหนดค่าระวางแบบพิเศษ Special Commodity Rate มันมีคำว่า Commodity เพิ่มเติมออกมา ตัวนี้คุณขีดเส้นใต้ไว้หน่อยครับ บอกว่าเป็นค่าระวางสำหรับสินค้าที่มีการส่งออกเป็นประจำ สินค้าที่ส่งออกเป็นประจำครับ เช่นในบ้านเราบอกว่าถ้าส่งกล้วยไม้ออกเป็นประจำเนี่ยก็จะมีคิดค่าระวางพิเศษสำหรับสินค้าที่ส่งเป็นประจำกับสายการบินนั้นๆผลไม้สินค้าส่งออกส่งทุกเดือนเดือนละกี่ตันก็ว่าไป สายการบินก็จะคิดราคาพิเศษให้ สไลด์ต่อมาพูดถึงเรื่องของการคำนวณน้ำหนักของสินค้า เวลาเราคำนวณค่าระวางหรือค่า freight charge ใน Air Freight นะครับ เราจะเอา ราคาหรือ freight charge ที่เขากำหนดเนี่ย คูณด้วยน้ำหนักครับ แล้วก็ คิดคำนวณออกมากลายเป็นค่าระวางทั้งหมด ทีนี้การคำนวณน้ำหนักเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ 2 รูปแบบ รูปแบบแรกเรียกกันว่า gross weight gross weight คือน้ำหนักที่เกิดจากการชั่งน้ำหนักที่เกิดจากการชั่งเลยว่ากี่กิโลน้ำหนักรวมที่ชั่งได้ วงเล็บให้ผมด้วยครับ gross weight ตัวนี้รวมบรรจุภัณฑ์ เรียบร้อยแล้ว รวมบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่เอาแค่ค่าน้ำหนักของสินค้านะ ต้องรวมบรรจุภัณฑ์ถ้าคุณใส่พาเลทไว้ก็รวมพาเลทเรียบร้อยแล้วด้วยแบบนี้เป็น gross weight สินค้าบางอย่างน้ำหนักไม่เยอะครับ แต่บรรจุภัณฑ์มันมีน้ำหนักมาก ก็ต้องคิดค่าบรรจุภัณฑ์ไปด้วย แบบที่2ครับ คำนวณจาก volume weight ครับ เป็นน้ำหนักเชิงปริมาตรครับ คิดจากขนาดของกล่องหีบห่อหรือบรรจุภัณฑ์ โดยเอาขนาดที่เป็นกว้างคูณยาวคูณสูง นะครับ เอามาคูณกันแล้วหารด้วย มี 2 อันเนาะ ถ้าหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนก็หารด้วย 6,000 ครับ ถ้าหน่วยเป็นลูกบาศก์นิ้วก็หารด้วย 366 ทีนี้อธิบายเพิ่มเติมครับ เวลาคำนวณค่าน้ำหนักที่เป็นน้ำหนักเชิงปริมาตรเนี่ย เราคำนวณจากบรรจุภัณฑ์รวมเลยครับคำนวณจากบรรจุภัณฑ์รวม เช่น ผมบอกว่าถ้าผมมีบรรจุภัณฑ์อยู่หนึ่งบรรจุภัณฑ์มีสินค้าใส่กล่องไว้ 10 เซน 8 เซน สูงอีก 10 เซนสมมตินะ เวลาคำนวณปริมาตรก็จะเอา8คูณ10คูณ10 ได้เท่าไหร่เอาไปหาร 6 ผมมีกล่องอะไรแบบนี้อยู่ทั้งหมด 100 กล่อง ผมบอกว่าเวลาคำนวณผมไม่ได้คำนวณทีละกล่องแล้วมาคูณ100นะผมต้องเอาทั้ง100กล่องเนี่ยตั้งอยู่บนพาเลทก่อนดูว่าเวลาใส่บนพาเลทได้แล้วเนี่ยไอ้ทั้ง100กล่องที่เอามาใส่เนี่ยเวลา turn เนี่ย มันมีความสูงเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ แล้วค่อยคำนวณจาก ปริมาตรที่หลังจากใส่บนพาเลทเรียบร้อยแล้วไม่ได้เอาทั้งกล่องมาคูณ100ไม่เอาปริมาตรของกล่องคูณ100ไม่ใช่ ก็บอกกระบวนการคิดแบบนี้ก็จะใช้รูปแบบแบบนี้แหละครับในการคำนวณแล้วก็ดูว่าอันไหนมากกว่าใช้น้ำหนักนั้นในการคิดค่าระวาง เราเลือกใช้น้ำหนักที่มันมากกว่าในการคิดค่าระวาง ยกตัวอย่าง ผมต้องการส่งสินค้า ABC น้ำหนักรวมอยู่ที่ 150K 150 กิโลกรัม ปริมาตร 120 คูณ 100 คูณ 200 ค่าระวาง 30 บาท ต่อกิโล ถามครับ เสียค่าระวางเท่าไหร่ ค่าระวางที่เป็น gross weight 150 คูณด้วย ค่าระวางที่เป็น volume weight เป็นเท่าไหร่ น้ำหนัก volume weight เท่าไหร่ เอา 120 คูณ 100 คูณ 200 ลืมบอกหน่วยเป็นเซนแล้วกัน หารด้วย 6,000 อธิบายทีนะ เวลาคิดค่าระวาง หาน้ำหนักก่อนครับ อันแรกเป็น gross weight น้ำหนักรวมเขาให้มาแล้ว 150 กิโล ช่างรวมกันมาแรก 150 กิโล น้ำหนักปริมาตรเขาให้มาแล้ว ให้ปริมาตรมา 120 คูณ 100 คูณ 200 หน่วยเป็นเซนคุณเอา 120 คูณ 100 คูณ 200 ได้เท่าไหร่ หารด้วย 6,000 เหลือเท่าไหร่
400
เท่าไหร่นะ 400 150 กับ 400 เลือกใช้ตัวไหน เลือกใช้ 400 เลือกใช้ตัวมาก เลือกใช้ 400 เอา 400 มาคูณด้วยค่าระวางที่เขากำหนดให้ครับ 30 บาท ก็จะได้ค่าระวางสำหรับการขนส่งสินค้า ABC
Hey, we soft, we don't.